เมื่อเมื่อคลิปที่แล้วเราวิเคราะห์ตลาดจีนแล้วใช่ไหมคะ คือตลาดจีนเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่ แล้วยิ่งแบบมีคนไทยเข้าไปทำเยอะๆ คนจีนทำเยอะๆ มันยิ่งเหมือนแบบทำให้แบบทุกอย่างมันแบบ
มันมันมีผลกับ
กระตือรือร้นน่ะนึกออกปะ
เอ่อมันมันมีข้อมูลหลายๆรูปแบบที่เข้าไปตลาดจีนเนี่ย
ซึ่งสุดท้ายอ่ะ
อืม
มันเป็นผลในมุมเชอรี่นะ มันเป็นผลดีตรงที่ว่าสุดท้ายอ่ะถ้าโกหกกันเยอะๆอ่ะคนก็จะเริ่มหาอะไรที่ไม่โกหก
ใช่
นึกออกไหม
อะไรที่พิสูจน์ได้
ถ้าเข้าไปแล้วโกหกกันอยู่เยอะแยะเยอะแยะเขาก็จะเริ่มแบบความไว้เนื้อเชื่อใจมันจะลดใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะเริ่มหาของแท้ของจริงของดีเหมือนอย่างที่บอกแล้วว่าอย่างตอนแรกเราไม่มีตังค์อะอะไรเราก็เอาขอแค่ได้มีแล้วเราก็อธิษฐานของเราไปจนสุดท้ายพอเขามีเขาก็ต้องหาสิ่งที่ดีกว่าไปเรื่อยๆ
ครับ
ถูกไหมซึ่งเราอะ position เราคือสิ่งที่ดีกว่าอืมแต่พอในมุมมองของประเทศในกลุ่มยุโรป
อืม
ประเทศในกลุ่มยุโรปเนี่ยเขาเขาคุ้นไงอย่างที่บอกประเทศในทวีปยุโรปเขาจะคุ้นกับของเก่าเขามีเหมือนกับว่าคือคนต่างชาติที่คือเขาอยู่ไกลถูกไหม
ครับ
ยุโรปเขาอยู่ไกลเขาไม่สามารถแบบบินไปบินมาหรืออะไรอย่างเงี้ยกับกับประเทศไทยได้บ่อยๆเขาก็แล้วถามว่าบางทีเราเห็นนะในข่าวอะคนดูไบมาพระแบบสิบองค์อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่คือตอนนี้ตลาดมันไม่ได้ตลาดแค่แบบในในทวีปใดทวีปหนึ่งประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วมันเป็นตลาดระดับโลกใช่ไหมคะ
ครับ
และยิ่งประเทศไทยขึ้นอันดับหนึ่งของสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคนนิยมมาเที่ยวมากที่สุดในโลกมันยิ่งทำให้ตัวซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของพระเครื่องไทยอ่ะเหมือนตามติดไปอ่ะนึกออกไหมเหมือนเป็นเป็นอีกหนึ่งอันที่ทุกคนต้องศึกษาเขาจะรู้โดยปริยายมาประเทศไทยเที่ยวอะไร
ครับ ก็มันก็มีหลายหลายอย่างให้เที่ยวแต่แต่
ส่วนใหญ่เที่ยวปราสาทเอ่อวัดพระแก้ว
ครับ
เที่ยววัดนู่นวัดนี้วัดนั้นใช่ไหมคะเริ่มมีการแต่งชุดไทยทุกคนมาต้องใส่กางเกงช้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆแล้วก็จะมีเรื่องของพระเครื่องเข้ามาเขาก็จะได้เห็นได้อะไรแล้วก็เหมือนกับว่าใส่เป็นเครื่องประดับไปเลยใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยในแถบยุโรปอ่ะเรากำลังพูดถึงคนไทยคนที่เข้าวัดไทยคนที่เป็นคนต่างชาติเป็นคนเอเชียก็จะคุ้นเคยกับพระเครื่อง
ครับ
นะคะซึ่งตลาดนี้แหละที่เราได้อยู่ตอนนี้เนาะเรากำลังเจาะตลาดนี้ซึ่งตรงเนี้ยถามว่าคนไทยที่อยู่ที่นู่นอ่ะบางทีเขาได้ ครอบครัวเป็นคนต่างชาติ พอคนต่างชาติหนึ่งคน มันก็จะถูก เอ่อเขาเรียกอะไร ขยายไปสู่คนอื่นๆอื่นๆ ในความเชื่อความศรัทธาตรงนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นงานใหญ่นะ เราก็ทำแบบมดนี่แหละ คือทำไปเรื่อยๆ ทำแบบสังฆทาน ตามตามที่ในหลวงบอก รัชกาลที่เก้า บอกว่าหลักการทรงงานว่าทำแบบสังฆทานทำเรื่อยๆ แต่เราทำเรื่อยๆแบบวิ่ง วิ่งทำแบบวิ่งวิ่งวิ่งทุกวันเลยอะเนาะ ทีนี้
แต่แต่อย่างหนึ่งคือวัฒนธรรมไทยเนี่ย เรื่องของศาสนาเราเนี่ยในในต่างแดนเนี่ย มีวัดไทยก็ไม่น้อยแล้วก็มีศาสนา ไทยในบางประเทศเนี่ยที่นับถือศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติแล้ว
เบลเยียม
อ่า
และในเน็ตก็บอกว่าอิตาลี
นั่น ครับนั่นแล้วก็มีเห็นดาราดังๆในต่างประเทศนะครับที่ว่าหันมานับถือพุทธก็แสดงว่า
แองเจลิน่าโจลี่เขาสัก
อ่าก็แสดงว่า เรื่องของวัฒนธรรมหรือว่าความเชื่อนะครับของพุทธศาสนาเราเนี่ยก็ กว้างกว้างขึ้นไประดับโลกแล้วนะครับ
โอกาสของเราดีมากนะ โอกาสของเราดีมากตรงที่ว่า partner ทางยุโรปอ่ะ เป็นคนไทย
ครับ
ใช่ไหม แล้วเป็นคนไทยที่มีพระ แล้วเป็นคนไทยที่สนใจเรื่องพระ
ก็
แล้วเขาก็ได้เห็นปาฏิหาริย์จริงๆ
ครับ
ปาฏิหาริย์ของเขาคือ ตั้งแต่เขาเริ่มศึกษาเรื่องพระ แปดเดือน มีพระวันแรกอ่ะ ไม่มีพระสมเด็จเลย ณ วันนี้ยิ่งทำยิ่งอยู่ยิ่งสนใจ ตอนนี้มีพระสมเด็จเป็นร้อยองค์ เขารู้สึกว่านี่แหละคือปาฏิหาริย์ของเขา และเขาก็อธิษฐานจิตว่า เนี่ยอยากจะทำ ตรงเนี้ย สิ่งที่เราวางแผนร่วมกันนะคะ นอกเหนือจากการนำพระไปบ่อยนะคะ เรามีแผนที่ว่าเราจะนำเทคโนโลยีการตรวจพระของเราเนี่ยไปนำเสนอหรือไปไปตรวจที่ต่างประเทศด้วย เพื่อให้เขาเห็นภาพ แล้วถ้าหากทำได้เนอะถ้าหากเราสามารถที่จะแบบ นำแคมเปญนี้สำเร็จได้เนี่ย เราก็จะได้นำพระแท้ของเราเนี่ยไปให้เขาดูด้วย เผื่อสนใจจะเช่ากันนะคะ จะได้ได้พระแท้ราคาพิเศษเลย เปิดตลาดกันที่นู่นเลย แต่ทีเนี้ยทุกอย่างมันก็มี เขาเรียกอะไรนะ มีขั้นตอน มีกระบวนการ เอาเล่าเรื่องเชอรี่กันนะ
ครับ
ในมุมของเชอรี่เนี่ย พอเราดูคลิปวิดีโอ ในประเทศไทยอ่ะ มันทำให้รู้สึกเหมือนแบบ คือถ้าเราดูคลิปวิดีโอนะคะ ในวงการพระในประเทศไทยเนี่ย เราจะเห็นอะไร เราจะเห็น ภาพของการ ตรวจวิทยาศาสตร์ที่มากขึ้นใช่ไหม
ครับ
แต่เราไปตกหลุมพราง เชอรี่จะพูดเวลาสอนเรื่องนวัตกรรมพี่จะพูดเรื่องนี้ตลอดเลยนะ เราอย่าตกหลุมพรางของเทคโนโลยี หลุมพรางของเทคโนโลยีคืออะไร ถามว่าวันนี้เราต้องการตรวจเพื่อ ให้รู้ว่าเป็นพระแท้ใช่ไหม เข้าใจภาพเนาะ
เข้าใจ
เราต้องการตรวจให้รู้ว่าเป็นพระแท้ เพื่อเราจะได้ส่งมอบพระแท้ให้กับคนที่สนใจใช่ไหม
ครับ
เพื่อจะเอาแลกเปลี่ยนใช่ไหม หรือ จะยังไงเรากำลังพูดความจริงกัน เรากำลังคุยความจริงและเรากำลังส่งมอบสิ่งนี้กัน แต่พอเราไปดูวิธีพอไปตรวจด้วยเทคโนโลยีนู่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะถ้ามองด้วยตา ส่งส่องกล้องกำลังขยายสูงมากๆ แล้วมองด้วยตา คนไม่รู้เรื่องจะดูออกไหม
ดูไม่ออกครับต้องคนที่มีประสบการณ์นะถึงจะดูออก
ถูกไหม
คือไอ้กล้องกำลังขยายสูงเนี่ยคือ
เราก็ใช้นะ
คือเราเราเราใช้แล้วครับแต่คนที่มีประสบการณ์คือหมายว่าเทคนิค
ประเด็นคือ ส่องคนละจุด
อ่าคือคือ
ก็จะได้ภาพที่ไม่เหมือนกัน
คือใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งจะได้มุมมองมุมหนึ่งใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งก็ได้มุมมองหนึ่งแต่เอาสองอันมารวมกันเพื่อจะวิเคราะห์ผลตามประสบการณ์ที่เขามี
อ่ะ อ่ะ อันนี้คือเทคโนโลยีที่เราเลือก
ครับ
เราเลือกที่จะแบบหนึ่งเห็นเป็นประจักษ์โดยการเอ็กซเรย์ให้ถึงข้างในเลย แล้วออกมาเป็นเป็นภาพ ทางวิทยาศาสตร์ ให้เห็นเลยตัวเลขเท่านี้เท่านั้น ตัวเลขมีอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็ส่องกล้องกำลังขยายสูง
เนี่ยครับที่คนเขาถามว่าส่องทำไม
อ่ะ เออ แต่ก่อนเราก็ถาม เพราะฉะนั้นเนี่ย
คือคือ
คือถ้าเราดูคลิปของคนไทยนะ คนไทยจะเน้นเรื่องของการตรวจให้ลึก ลึก ลึก ลึกลงไป เหมือนเรียนปริญญาเอก
ครับ
จริงปะ แต่ คนต่างชาติอ่ะ จะเช่าพระ แค่ระดับปริญญาตรีเองนะ
คือคือเขาตรวจเอาข้อมูลที่เขา
คือ
ต้องการเท่านั้นเพียงพอต่อการต่อการที่เขาจะเช่าบูชาพระเท่านั้นก็พอแล้ว เพราะไอ้สิ่งที่ลึกลงไปบางทีอ่ะมันก็เข้าใจได้ยาก บางทีก็
มันต้องใช้เวลาห
เวลาใช่
รือใช้ประสบการณ์ หรืออะไรหลายอย่าง
ครับ
สุดท้ายมาคำถามคือเป้าของเราคืออะไร
คือเราต้อง
เป้าของ Siam Amulet Collection คือ
นำพระแท้
นำพระแท้สู่ตลาดโลก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือ
หาพระแท้แล้วเข้าระบบไว้เพื่อไปสู่ตลาดโลก
หาพระแท้ อ่ะ
ครับ
แค่นั้นเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องย้อนกลับมาที่ตัวเราแล้ว นี่คือแผนของเรา เรารู้แล้วสิ่งที่เราต้องทำคือ เราจะนำพระแท้สู่ตลาดโลก คนเช่าพระของเราคือคนที่ มีความรู้ประสบการณ์ระดับหนึ่ง หรืออาจจะไม่มีแต่อยากได้ของแท้
ครับ ครับ
มาร์กเลยนะ ต้องเป็นคนที่อยากได้ของแท้
ก็
ไม่ ไม่ใช่แบบอะไรก็ได้ ต้องเป็นคนที่อยากได้ของแท้ และต้องเป็นคนที่อยากได้ของเก่า
ผมผมที่ผมคุยกับชาวต่างชาติหลายๆครั้งตอนที่เราไปออกบูธหรืออะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นอินเดีย เอ่ออเมริกาหรือว่าคนจีนอะไรเนี่ย วิธีการกระบวนการเนี่ยพอเขาเห็นแล้วปั๊บเนี่ยเขาเข้าใจแล้วว่าเราตรวจด้วยวิธีเนี้ยเขาเข้าใจ
อืม
ทีนี้ก็เหลือแต่ว่า พระเนี่ย
ปัญหาในเว็บของเราคืออะไรป่ะ
ยังไง
พระแท้หมดเลย
ใช่
เอาองค์ไหนดี
นะแต่อยู่ที่ว่าเอาเอาองค์ไหนดี
นี่แหละคือปัญหา
ใช่
ไม่ใช่แค่องค์ไหนดีว่าพระสมเด็จองค์ไหนดีเราไม่ได้ตรวจแต่พระสมเด็จ นึกออกไหมเราไม่ได้ตรวจแต่หลวงปู่ทวดเรามีพระหลายๆแบบให้กับทุกคน
โอเค
ให้ความให้สอดคล้องกับความต้องการของเขาใช่ไหมว่าเขาคนนี้อาชีพนี้อาจจะอยากได้ความเมตตาสูงต้องเป็นพระองค์นี้คนนี้เป็นผู้หญิงฉันก็อยากแบบว่ามีชัยชนะเหนือใครอาจจะต้องเป็นพระนางพญาหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งพระของเราเนี่ยคือเราเราพยายามทำให้เว็บของเราเนี่ยเป็นศูนย์รวมพระแท้ที่พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ โดยมีพระที่หลากหลาย
ครับ
เพื่อตอบโจทย์ให้กับทุกคนใช่ไหมคะ
ครับ
ปัญหาเกิด แล้วจะเช่าพระอะไร <laughs> ถูกไหมจะเช่าพระอะไร นี่แหละค่ะนี่คือสิ่งที่ สิ่งที่เราจะต้องทำ คือเราจะต้องทำ ข้อมูลเป็นข้อมูลประกอบให้กับผู้ที่จะมาเช่าพระของเรา เนาะให้เขารู้ว่าเอ๊ะฉันเหมาะกับองค์นี้อ้าวฉันเกิดวันจันทร์ฉันควรจะเป็นพระองค์นี้เออฉันทำอาชีพนี้ฉันควรเป็นพระองค์นี้อ่ะพระองค์นี้เนี่ยเกจิองค์นี้เป็นผู้สร้างซึ่งเกจิองค์นี้ไปเอามวลสารนี่นี่นี่มา สิ่งที่เขาอยากได้อ่ะ สุดท้ายมา มันไม่ใช่สิ่งที่เรานำเสนอ ไม่ใช่สิ่งที่คลิปในประเทศไทยกำลังนำเสนอ หลังจากที่แบบ พยายามศึกษาพยายามเข้าใจแล้วตอนนี้เราเข้าใจ position เราแล้วเราเข้าใจลูกค้าเราแล้วและเรารู้แล้วว่าจุดอ่อนของเราจุดอ่อนของการสื่อสารจากสิ่งที่มีอยู่ในประเทศไทยคือคลิปที่มีอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยจุดอ่อนที่ทำให้แบบ มันยังไม่ทะลุอ่ะคืออะไรและตรงนี้แหละที่เรากำลังทำ นะคะ เราจำเป็นต้องให้เขาเชื่อและศรัทธาก่อนอาจารย์อยู่บอก
ครับ
ทุกคนลูกค้าทุกคนเนี่ยที่ก็ถามลูกค้าก็จะบอกว่าต้องเขาเชื่อและศรัทธาก่อนอ่ะนี่เขาจะเชื่อได้ยังไงอ่ะ เขาจะเชื่อเขาก็ต้องรู้ประวัติไหมเขาต้องรู้พุทธคุณเขาต้องรู้จักประสบการณ์ว่าคนนี้เป็นยังไงไหม แต่ข้อมูลที่มีบางทีมันเยอะเกินไป
ครับ
เนอะไหมคะเวลาที่ข้อมูลที่แบบคนไทยนำเสนอกันเองอย่างเงี้ยเราฟังภาษาไทยเราก็เพลินๆใช่ไหมแล้วก็ศึกษาแล้วก็อินไปเรื่อยๆมันคือข้อมูลที่คนมีความรู้อีกระดับหนึ่งคือปริญญาโท เขามาฟัง เราต้องทำข้อมูลปริญญาตรีค่ะ ให้กับลูกค้าของเรา เราต้องทำข้อมูลที่ ไม่ยาวเกินไป ไม่ลึกเกินไป แต่ตอบโจทย์ของคนที่ไม่รู้เรื่อง ไม่เคยรู้ได้ และเพื่อให้เขาสนใจ แล้วก็โยงมาถึงว่าและความแท้จริงอ่ะมันสามารถตรวจพิสูจน์ด้วยวิธีการใดบ้าง ใช่ไหมคะ ถามว่าเอาคนต่างชาติมาดูคลิปตรวจพระเรานะงง จริงปะ
จริง
ดูจนงงไปหมดเลยแบบขนาดเราคนไทยอ่ะ เราก็ยังไปหลงดูต้องมากกว่านี้จะต้องทำเยอะเท่านั้นเท่านี้จริงๆมัน
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องใครก็คุณคุณแพนนี่แหละ <laughs> คุณแพนเขาบอกว่า คนที่นั่นที่นั่นเขาฝั่งนู้นก็ดูกันเขาก็
งง
งง <laughs> แต่เขาไม่เห็นเราแล้วบอกเขาเข้าใจได้โดย
คือถึงบอกว่าที่ลูกค้าบอกข้อดีของเจนนี่คือเจนนี่ไม่รู้เรื่องอ่ะก็จริงๆเพราะว่าพอรู้พอรู้มันก็จะอดไม่ได้มันอยากแถมอยากแถมอยากแถมใช่ป่ะ
ครับ
เชอรี่พยายามจะไม่รู้เรื่อง แล้วเวลารับน้องที่มาช่วยเป็น staff อ่ะเราจะรับคนใหม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆและให้เขาไม่รู้อยู่อย่างนั้นนะแล้วก็ให้เขาคิด content ตอนเนี้ยรับมาอย่ารู้เรื่อง แล้วแล้วอยากรู้อะไร อยากรู้อะไร อยาก อยากจะศึกษาอะไร แล้วพูดแค่นี้รู้เรื่องไหมพูดแค่นี้อยากฟังต่อไหมอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำเพราะลูกค้าของเรา เป็นแบบนี้ ดูแลถ้าไปเอาเนื้อหามาเสร็จแล้วแบบแปลภาษาอังกฤษหรือว่ามาทำอะไรนิดหน่อยไม่ได้ไม่รอด นี่คือสิ่งที่เรากำลังทำเพิ่ม เรามีพระระดับหนึ่ง แต่เราก็ยังคง ต้องการพระเพิ่ม
ครับ
คือตอนนี้ให้เขาดูแล้วให้มันละลานตายหมดเลย ให้ละลานเลยว่าโอ้พระเยอะมากฉันอยากได้อะไรฉันเข้านี่ฉันต้องเห็นฉันต้องได้ นี่คือสิ่งที่เรากำลังพยายามสร้างเพราะอะไร พอเดี๋ยวเราได้คนเช่าพอคนเริ่มเช่าอ่ะเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ครับ
แล้วพอเท่าไหร่ก็ไม่พอพอรอเสิร์ฟก็รอนานนะจ๊ะ
ครับ
มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ
แล้วแล้วเราก็ ตรวจเฉพาะวันเสาร์ด้วยบางทีเดือนหนึ่งเราตรวจแค่สองสามเสาร์
อืม
เราไม่ตรวจทุกวันนะครับเราตรวจแค่วันเสาร์ มันก็ทำให้พระเนี่ยในระบบมียังไม่ถึงกับเยอะมากเพราะวันทยอยทยอยตรวจกันไปครับ
พูดถึงเราก็เต็มที่นะเรา
ครับ
เราก็ชัดเจนในในตำแหน่งที่เราอยู่
ครับ
เราตรวจพระด้วยวิทยาศาสตร์และเราปล่อยพระในตลาดโลกและณวันนี้สิ่งที่เรากำลังทำคือตรวจพระด้วยวิทยาศาสตร์อย่างน้อยมีหลายๆคนนะตรวจไปอะ ตรวจเพื่อให้รู้ได้เซอร์เก็บไว้ ใช่ไหมคะให้รู้ว่าพระที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยเป็นพระแท้พิสูจน์ได้แน่นอนอันนี้ก็ส่วนหนึ่งเนาะอันนี้คือตรวจพระด้วยวิทยาศาสตร์อีกมุมหนึ่งคือปล่อยพระในตลาดโลกเรายังไม่เคยหยุดเลยเราวิ่งตลอดเวลามี partner คือ partner จริงๆเราดีลไว้ที่ ตอนนี้นะแอบบอกมีอังกฤษ นะแล้วก็มีที่อเมริกาแต่ถามว่า เราจะเข้าไปในทางไหน ตอนนี้เชอรี่ก็ ก็คุยไปก่อนเพราะว่าลูกค้ากลุ่มที่เชอรี่ดูแลเป็นพิเศษตอนนี้คือสองกลุ่มแรกก็คือที่จีนแล้วก็ที่ยุโรปเราอยากให้ที่จีนและยุโรปปล่อยให้ได้ แล้วเรื่องการขยาย partner เราคุยไว้บ้างแล้วนะคะแต่ยัง เอ่อคือกว่าจะมาเป็น partner เราอะ เขาก็ต้องเตรียมความพร้อม
ก็ใช้ คุยหลายรอบแล้วใช้เวลามาก
เออ เขาก็ต้องเตรียมความพร้อมเขาต้องเข้าใจ
ครับ
ตอนนี้ในหน้าเว็บ คือเราก็พยายามปรับ แล้วตอนนี้มัน final แล้ว ก็คือหน้าเว็บเราเนี่ย เราจะปิดราคานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ขาย เราไม่ได้ปล่อยออนไลน์ ออนไลน์เป็นแกลเลอรี่ เป็นแกลเลอรี่พระแท้ ซึ่งใครอยากได้พระในแกลเลอรี่นี้ จะต้องติดต่อกับทาง
partner
partner แต่ละประเทศเพราะอะไร
ครับ
ถามว่าอยู่เนเธอร์แลนด์ใช้ภาษาดัช
just ใช่
ภาษาไทยด้วย สำหรับคนไทยเนาะ แต่เขาใช้ภาษาดัชด้วย คนฝรั่งเศส ก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก
ใช้ภาษาของเขา
เขาใช้ภาษาฝรั่งเศส
ภาษาฝรั่งเศสใช่
ถูกไหม การที่เรามี partner ในแต่ละประเทศอ่ะ มันทำให้ คนในประเทศนั้นๆที่ต้องการพระ สามารถที่จะคุยกับตัวแทนเราในภาษาท้องถิ่นของเขา
ครับ
แต่ละประเทศมีภาษาท้องถิ่น ซึ่งในการคุยที่เป็นภาษาท้องถิ่นเนี่ย มันจะช่วยอะไร ช่วยให้เขามีความมั่นใจ ในการที่เขาเช่าพระองค์นี้ไป แล้ว เขาได้ของที่ตรงตามความต้องการ เขาได้ของที่ตรงตามสเปคที่เราให้ไป บางทีเขาอ่านสเปคโอเคเขาเข้าใจ แต่พอเอาไปเขาอาจต้องการคำอธิบายเพิ่ม คนที่อธิบายได้ดี เขาต้องใช้ภาษาท้องถิ่นถึงจะเข้าใจแบบ
ใช่
เข้าใจ ใช่ไหม ไม่งั้นก็โอเค คือภาษาอังกฤษก็โอเค แต่
ก็เหมือนกับเราซื้อของสักอย่างที่เป็นของนำเข้าแต่เราต้องคุยกับคนขายเราก็อยากจะคุยคนด้วยภาษาถิ่น ก็เหมือนกัน
บางทีคำอธิบายบางอย่างอ่ะ คือเขามันมีเรื่องวัฒนธรรมด้วยนะคะ วัฒนธรรมของเรา เรา เราพูดกันแค่นี้เรารู้เรื่อง แต่เราพูดแค่นี้กับคนอีกวัฒนธรรมหนึ่งเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่
แล้วเราได้ลองเจอประสบการณ์อย่างเงี้ยมาหลายคนแล้วอะ เราก็เลยรู้สึกว่าเออจริงนะว่า บางทีภาษา ท้องถิ่นเขาอะอย่างภาษาเยอรมันคนเยอรมันมาพูดภาษาอังกฤษ ได้ ใช่ไหมก็ได้ระดับหนึ่งหมายถึงก็จะเข้าใจเราสื่อสารกับเขาเข้าใจในระดับหนึ่ง แต่ถ้ามีคนเยอรมัน หรือคนไทยที่พูดภาษาเยอรมันได้หรือเป็นคนเยอรมันด้วยกันคือใช้ภาษาเดียวกัน ทุกอย่างมันจะเคลียร์ และไม่มีปัญหา
ใช่มันก็จะง่ายขึ้น
มันจะทำให้ เขาก็ได้ทุกอย่าง อย่างเขาได้ข้อมูลที่ชัดเจน เขาได้ทุกอย่างตรงตามที่เขาต้องการ ตรงตามที่ข้อมูลที่เขาได้รับ นี่คือเหตุผลหลักของเราในการที่เราใช้ partner ใช้ใช้รูปแบบการปล่อยพระผ่าน partner เพราะเราไม่ได้แค่ว่า คือทำธุรกิจเนี้ย เป็นพุทธพาณิชย์ไหม ก็เป็นอะนะ แต่เราไม่ได้ทำแบบ เราไม่ได้ทำเพื่อกำไรสูงสุด เราไม่ได้ทำเพื่อให้แบบเรารวย แบบธุรกิจหมื่นล้านพันล้านไม่ใช่
คือคือตัวของพระพระเครื่องพระบูชาเนี่ยการแลกเปลี่ยนพระเครื่องหรือการจะส่งมอบให้กับคนที่ต้องการเช่าบูชาเพื่อมีไว้เสริมพุทธให้พุทธคุณองค์พระเนี่ยช่วยเสริมบารมีเขาเนี่ย ก็ก็เป็นการที่
เราเผยแพร่
เผยแพร่พุทธศาสนาและวัฒนธรรมของไทยไปนะครับ
พุทธศาสนา คือ คือเราแบบมองว่า เราปล่อยพระเนี่ย ถ้าไม่ใช่ของเขาเอาถ้าในตามความเชื่อ ไม่ใช่ของเขาก็ไม่ต้องเอาไป
ครับ
อยากได้ไหมเงินอยาก มากด้วยตอนเนี้ย ลงทุนไปเยอะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ มันก็ก็ไม่ต้องเอาไปใช่ไหมคะถ้าคุยแล้วมันไม่ใช่อ่ะ เขาคือคุยโกหกเพื่อให้ได้เงินเราจะไม่ทำ เหมือนถามณวันเนี้ยณวันนี้เลย ถ้าคุณนัทบอกว่าปล่อยพระได้แล้ว แล้วเอาใครมาอุปโลกสักคน มันก็ทำได้ถูกไหม
ครับ
แต่เรายอมที่จะ เหนื่อย
แล้วพูดความจริง
และพูดความจริง เราเรายินดีกับการพูดความจริงว่า
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ใน process นี้ เรายังปล่อยไม่ได้ แต่เรายังอยู่ในเราอยู่ใน process นี้ เรามีความคืบหน้าอย่างนี้ และวันที่เราปล่อยได้คือตัวจริงคือของจริง เราจะไม่มีวันมานั่งแบบสร้างภาพ คือเชอรี่กับเชอรี่อาจารย์นะจะไม่สร้างภาพว่าเอ้ยเราปล่อยได้แล้วนะ แต่ทุกคำที่เราพูดออกไปคือความจริง ลูกค้าเราเอาไปปล่อยได้องค์ละหกแสนส่งมาแล้วก็ดีใจด้วย อยากให้ปล่อยผ่านเราจังแต่
ครับ
แต่เขาปล่อยเองไง นึกออกปะปล่อยให้ลูกค้าจีนด้วยนะหกแสน <laughs> เราก็แบบอืมทำไมเนาะ มาหาเราก็ดีสินะ แต่ว่าลูกค้าปล่อยได้เราก็ต้องเราก็ยินดี เรายินดีตรงที่ว่าเซอร์เราช่วยให้เขาปล่อยได้ ลูกค้าหลายๆรายปล่อยพระแล้ว นะคะ แต่มาออก cer เพราะคนเช่าบอกว่า ถ้าออก cer ที่นี่ผ่าน จะจ่ายเงิน ไอ้อย่างเงี้ย มีเยอะนะ บางคนมาทุกอาทิตย์เลย มีเยอะแบบเนี้ย แต่ ก็เขาปล่อยเองไง ใช่ไหมมีบางคนแบบมาป่วยกับเรา แล้วก็ปล่อยให้เยอรมันนะมีลูกค้าเยอรมันมาหาเขาตลอดเลย แล้วก็เข้ามาดูเว็บเราไหมอะไรเงี้ย แต่ คืออันนี้เป็น connection เขา เขาเช่าพระกันเอง โดยใช้ cer เราเป็น reference เราก็ดีใจ <laughs> เราก็ดีใจ ช่วงนี้เราก็ดีใจ แต่เราก็ ก็เล่าให้ฟัง อย่างที่อาจารย์นัทบอกอะค่ะ เราเล่าให้ฟังว่ามีการปล่อยแบบนี้นะ แต่ อะไรเรายังปล่อยไม่ได้ เราก็บอกเรายังปล่อยไม่ได้ แต่เราพยายามไหม เรามีความคืบหน้าไหม เราก็เล่าตามความจริง
เราก็ทำงานอย่างเต็มที่จริงๆครับ
เราก็จะเล่าตามความจริง และเราก็จะทำอย่างเงี้ย เพราะความจุดมุ่งหมายของเชอรี่นะที่บอกทุกคนเลยเจอหน้าใครบอกทุกคนเลย นี่ล่าสุดเมื่อวันเสาร์นี่เพิ่งเมื่อวานนี้ วันที่ยี่สิบนี่เพิ่งไปถือศีลมา บอกว่าเชอรี่ทำทุกวิถีทางเชอรี่และอาจารย์นัททำทุกวิถีทาง เพื่อปล่อยพระ ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมทุกวิถีทางเพื่อให้ปล่อยพระได้ แล้ววันที่ปล่อยพระได้เราก็จะมาพูดให้ทุกคนฟังอย่างสง่างาม
อืม
<laughs> นะคะแต่ถามว่า บางคนบอกเอ้ยรอก่อนรอก่อนอะไรเงี้ย คือตรวจพระไว้อะถ้าใครมีงบก็ตรวจนะคะเราก็อยากให้ตรวจเยอะๆคือแต่ละอาทิตย์ก็มา บางอาทิตย์ช่วงเอ่อ ก็มากันเรื่อยๆอยู่เนาะตอนนี้คือถ้าใครสะดวกมาช่วงนี้ว่างๆก็มาตรวจไว้นะคะเพราะว่าอีกไม่นานแล้วล่ะ ครูบาอาจารย์หลายท่านก็บอกว่าอีกไม่นานแล้วเดี๋ยวจะปล่อยพระได้แล้วอันนี้เป็นความเชื่อแต่ข้อเท็จจริงคือเรามีเครือข่ายที่เพิ่มขึ้น และเครือข่ายที่เพิ่มขึ้นของเราขยันขันแข็งเป็นอย่างมากด้วย และเป้าหมายของเขาเขาก็ต้องการปล่อยพระเหมือนกันทุกคนทำงานอ่ะทุกคนลงทุนเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องการรับผลตอบแทน นะคะเพราะฉะนั้นโปรดมั่นใจเราลงทุนเราก็ต้องการรับผลตอบแทนเหมือนกันเราต้องทำให้ พระของทุกท่านอ่ะสู่ตลาดโลกให้ได้เชอรี่อยากให้ ทุกคนปล่อยได้ อย่างน้อยคนละหนึ่งองค์ ไม่ต้องแบบคนหนึ่งสิบองค์ไม่ต้องถ้าสมมติปล่อยได้สิบองค์ก็อยากจะแบบว่าสักสิบคนอย่างเงี้ย กระจายรายได้ให้ทุกคนแบบได้ด้วยกันใช่ไหมเป็นกำลังใจเราก็เป็นกำลังใจ แต่ธุรแต่การทำธุรกิจหรือในการทำ siam amulet collection ในครั้งนี้เนี่ย เราทุ่มเทสรรพกำลังจริงๆค่ะ ในเรื่องของการตลาด ตลาดต่างประเทศคลิปนี้จบ นะคะ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
siam amulet collection ตรวจพระด้วยวิทยาศาสตร์ปล่อยพระในตลาดโลก